สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 2564 ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาล้วนพากันปิดบวกอย่างสดใสนะคะ โดยดัชนีดาวโจนส์ทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งที่ระดับ 32,485.59 จุด โดยปัจจัยบวกที่หนุนตลาดหลักๆนั้น มาจากการผ่านร่างกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ ฉบับวงเงิน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ ที่มีชื่อว่า American Rescue Plan Act 2021 เพื่อเยียวยาประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 หลังประธานาธิบดีนายโจไบเดนได้ลงนามในร่างกฎหมายดังกล่าวแล้ว ซึ่งจะมีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายก่อนวันที่ 14 มีนาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกจากการคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ หลังสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์ออกมา ส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาว 10 ปีของสหรัฐ ปรับตัวลดลงมาอยู่ในระดับราว 1.5% ขณะที่จำนวนชาวอเมริกันที่ขอรับสวัสดิการการว่างงานเป็นครั้งแรกรายสัปดาห์ ก็ออกมาลดลงในระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 4 เดือน จากปัจจัยบวกดังกล่าว ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกทำนิวไฮไป 0.58% ดัชนี S&P 500 ปิดบวกไป 1.04% ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดบวกถึง 2.52% ค่ะ ปัจจัยที่ต้องติดตามคือการประชุม FOMC ของเฟดในวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคมนี้ มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในยุโรปนะคะ คือผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ที่ยังคงนโยบายการผ่อนคลายทางการเงินต่อไป โดยมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 0% และคงวงเงินการซื้อพันธบัตรโครงการ PEPP ตามมาตรการ QE ที่ระดับ 1.85 ล้านล้านยูโร โดยจะคงการซื้อพันธบัตรในโครงการนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ จากปัจจัยบวกดังกล่าวส่งผลให้ตลาดหุ้นยุโรปพากันปิดบวกในทุกดัชนี โดยดัชนีสต็อก 600 ยุโรปปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.49% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดเพิ่มขึ้น 0.72% ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดเพิ่มขึ้น 0.2% ขณะที่ดัชนีฟุตซี่100ตลาดหุ้นลอนดอนปิดเพิ่มขึ้น 0.17% ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นในฝั่งภูมิภาคเอเชีย ที่ล้วนปิดบวกในทุกตลาด สอดคล้องกับตลาดหุ้นนิวยอร์กของสหรัฐที่ทำจุดสูงสุดใหม่ หลังตลาดคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ และความคืบหน้าของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกไป 0.6% ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป 0.88% จากแรงเข้าซื้อของนักลงทุน หลังดัชนีปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้า ขณะที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีน ปิดเพิ่มขึ้น 2.3% จากแรงหนุนของยอดปล่อยสินเชื่อในเดือนกุมภาพันธ์ที่ขยายตัวได้ดีกว่าคาด และนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับกระแสข่าวที่ว่าทางการจีนจะใช้นโยบายคุมเข้มทางเศรษฐกิจ ปิดท้ายกันที่ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ ที่ปิดบวกไป 1.65% ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะคะ ดัชนีเซ็ตอินเด็กซ์ที่ปิดบวกเพียงเล็กน้อยที่ 0.13% เนื่องจากระหว่างวันมีแรงเทขายทำกำไรสลับออกมา หลังดัชนีทำระดับสูงสุดใหม่ในรอบ 1 ปี สำหรับราคาทองคำและน้ำมัน สัญญาทองคำตลาดโคเม็กปิดเพิ่มขึ้น 0.05% จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดเพิ่มขึ้น 2.5% จากการคาดการณ์ที่ความต้องการใช้น้ำมันในสหรัฐจะฟื้นตัว หลังรัฐบาลมีการผ่านร่างกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้ ตลาดการเงินยังคงผันผวนต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้ว จากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวที่ปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฉบับใหม่ของสหรัฐ หลังประธานาธิบดีนายโจไบเดนได้ลงนามในร่างกฎหมายดังกล่าวแล้ว โดยจะมีการบังคับใช้เป็นกฎหมายก่อนวันที่ 14 มีนาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มาตรการช่วยเหลือผู้ว่างงานในปัจจุบันจะหมดอายุลง ในภาพรวมระยะสั้น เราแนะนำให้รอจังหวะในการลงทุน ทั้งในส่วนตลาดหุ้นสหรัฐและฝั่งเอเชีย เนื่องจากความผันผวนยังอยู่ในระดับสูง แม้มีแนวโน้มลดลงบ้างในสัปดาห์นี้ โดยแนะนำให้รอจังหวะสะสมสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะในหุ้นจีนและหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวลดลงมา และยังไม่แนะนำให้ขายทำกำไรหรือตัดขาดทุนออกมาในระดับปัจจุบันค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ